บทที่ห5หทุกขปตาจะนิทุกขพยาปาตาจะนิพยาสโสกปัตาจะนิสโสกหนตุสาเพปิปานิโน,โนเ,อเ,อเอตเอตตาวัตตาจะอหิหิสัมภังปุญญาสัมะทังสพัพพทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัทยทาาทะ,ทส,ะ,ทยะสีหลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิละตาหโนตุคัดชันตุเทวตาคตาสัพพพุทธาพระะะัปัตาปติกานัตจะยังพลังอละ หันตานันจัเตเชนลักขังพันธามิสัพพสบทที่16บหกโหนตุสับพังมุ หุนตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุ uh na, ทธานุภาเวนสธีห ù, ุนตุนิลันตาลังหุนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุ ah, สัพพเทวตาสัพพุทธรมนุภาเวนสธีห ù, ุนตุนิลันตาลังหุนตุสัพพัง สุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพังคานุภาเวนโสุห้อนตุนิลันตาลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้คูหกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษจงสำเรดจศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ